แต่ล้อมเมืองแล้วล้อมผ่านไปเลยชาวบ้านอด ลำบากมาก จนว่าล้อมยังไงก็ ยังไม่ ชาวบ้านก็ยังอยู่ได้แม่ก็เลยบอกว่าไอ้ลูกก็ ปิดแต่ประตูใหญ่แต่ลูกรู้ไหมมันมีประตูเล็กอีกประตูทำไมลูกไม่ปิดคนก็แอบไปแล้ว เอาเสบียงได้ในที่สุดแล้วก็เลย ท่านก็เลยปิดประตูนี้ด้วยเมื่อปิดประตูนี้ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ7 ปี 7 เดือน เมืองนั้นก็สูญสิ้นเสบียงแล้วก็ ฆ่าพระราชาตัวเอง เห็นไหมครับเพราะพระราชาไม่สามารถมีกำลังที่จะ สู้กองทัพใหญ่ที่ล้อมเมืองตลอดได้ นางก็เลยมาชาติต่อมาในชาติที่เป็นเกิดมาเป็นพระนางสุปวาสาเลยเมื่อมีลูกเลยต้องอุ้มครรภ์ถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน แล้วพระรูปนี้เป็นองค์ที่ ศรัทธาในพระเถระรูปหนึ่งมากมาบวชก็ไม่ได้ศรัทธาในพระเจ้านะครับก็ศรัทธาในพระรูปหนึ่งลุงเดาว่าใคร องค์นี้ใครก็ชอบ